สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรแฟนคลับวังยุทธทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิวแฟกกี้เดยองนะครับ นี่เลยนะครับเป็นแฟกกี้เดยองนะครับ ก็แฟกกี้เดยองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่มีกระแสเป็นอย่างมากนะว่าเชลซีต้องการตัวนะครับเชลซีต้องการตัวไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ แต่แมนยู เจียตามจีบมาตั้งนานเลยครับ แต่พี่เกจะไปสแตมฟอร์ดบริดจ์จริงหนอนะครับ โอ้ไม่อยากมาเล่นหญ้าสวยๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหนอฮะ <laughs> อย่างว่านะทุกคน คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามใช่ถูกปะ เชลซีก็แบบมี ตัวแชมเปี้ยนลีกอยู่ในมือแมนยูมีแค่ยูโรป้าไง เขาก็เลยไม่อยากมาหรอกนะครับ โอเค กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็นะครับถนัดเท้าขวานะครับ สูง 180 เซนนะครับอายุ 24 ปีนะก็ ใช้ได้นะครับ อยู่ในช่วงเลยนะ Space Style นะ ก็จะเป็น cross over turn นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะอะไรทุกอย่างเลยทุกคนก็ไปหาอ่านกันเองนะครับ ก็เข้าไปแล้ว มันก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบมี double touch ด้วยนะ skill ค่อนข้างดีนะ มี skill เปิดบอลครบครันเลยนะครับ ก่อนนี้นะเราจะใช้ โจโจคิมิกนะไปเล่นใน rank กันนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะ เห็นแมนยูอยากได้นักอยากได้หนานะ ต้องไปดูนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะ แต่ก็อยากให้มาเล่นในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ก็ฝากคนดูนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ ไป เดี๋ยวไปจับคู่กันดีกว่าฮะทุกคน เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าจับคู่แล้วนะครับ ก็จับติดแล้วนะครับ โอเคครับ เราเจอกับดิวิชั่น 5 นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมค่าพลังทีมของผมลดลงนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ คือผมด้วยความที่แบบการ์ด Legendary นะครับ มันหมดสัญญาใช่ปะและตัวผมก็ไม่มีการ์ดต่อสัญญาเหลืออยู่เลยนะครับ <laughs> ก็เลย นั่นแหละครับ สร้างทีมใหม่นะครับ สร้างทีมใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนสไตล์จาก position game นะครับ ที่ ทุกๆคลิปที่ผ่านมานะผมใช้สไตล์ position game นะครับ แต่มาหลังๆนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะ ตั้งแต่ Legendary หมดไปนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นสไตล์ Quick Counter นะครับ แต่ผมจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะ ขอเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอแฟกกี้เดยองก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับ ทีมเขามาในโค้ชของเป๊ปกวาดิโอล่านะครับ ก็เป็นสไตล์เน้นต่อบอลนะครับ เราก็จะไม่เข้าพวดนะครับ ถ้าเข้าพวดก็จะ หลุดได้เลยนะครับแต่เขาก็ต่อให้ดีนะครับถ้าต่อพลาดก็โดนเราสวนตุ้มเดียวเหมือนกันนะเพราะเราสไตล์ counter attack นะ มาเก็บเริ่มฝั่งก็ขึ้นเล่นก่อนบวกจากซ้ายไปขวา มาแล้วครับที่เบลจ่ายซ้ายก็ไปที่โรเบโตคาร์ลอส ขึ้นมามัทธาเดลิกครับ เดลิกยกยาวๆมาโอเคครับสวยคิวิดบอยโอ้ไปทางขวาครับมาเหมือนจะมาผิดฝั่งครับเอเดอร์สันยกเข้ามาให้ตีแล้วอ๋อแล้วโอบามิยองยิงโอ้โห1-0ครับโดยที่ แฟรงกี้เดยองครับยังไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆต่อเกมเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับแม่โอบาเมยองครับรีบจริงๆครับพี่แกไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ <laughs> แล้วก็โยนออกมาทางด้านข้างครับตรงนี้เอาเลยไปพลาดแล้วครับได้จ่ายมาที่โรโตมาติเนส แม่จะกดเสาแรกครับแต่ยังไม่ผ่านมือของหลวงพ่อดีนะครับ โอ้โหมาติเนสครับ มาเป็น ลูกเตะมุมฝั่งเขาอเล็กซานเดอร์อาโนเปิดเข้ามามาติเนสอีกแล้วครับโอ้โหแม่โขกดีโขกเด่นจริงๆครับพี่แก โอ้โหเกือบโดนครับ มาเป็นลูกตั้งเตะจากโรบ้าครับเตะไปที่ซีซ่าแอปเกรต้านะไม่อ่านยากชิบหายเลยว่าชื่อนะครับ บงมาสวย เฮเดอร์สัน ไปขึ้นทางขวาเยอะๆนะไอ้ขึ้นทางซ้ายเยอะๆนะครับขึ้นไปก่อนฟันได ดาวิดอาราบา จะมาฟกิเดยอง เดยองยกยาวๆมาจังหวะนี้โอบามิยอง แม่ ต้องเล่นแบบนี้แหละครับเฟกิเดยองนะครับต้องเล่นยกแบบนี้แล้วก็บ่งตั้งแล้ว จ่ายอุ้ยเดบอยแม่ยากไปหน่อยครับตรงนี้เนี่ยยาก เลดาวิดอาราบา ไม่ได้ครับ แล้วก็จะสวนขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้แผ่นก็สวนไม่ได้แผ่นก็ต้องต่อบอลระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับและเดยองยกไปอีกแล้วให้โอบาก็ไม่ได้แล้วครับแม่ แล้วก็จะขึ้นเกมมาจังหวะนี้ที่โมเมซาร่า ซาร่าเจอปั๊มแล้วครับจังหวะนี้และเอาแล้วผมไปเจอปั๊มเหมือนกันนะทีมผมแล้วเขาจ่ายมาพยายามจะแทงนะก็แทงไม่ได้นะ ว่าทีมเขาต้องต่อบอลสั้นๆเท่านั้นนะเพราะว่าเป็นสไตล์ possession game นะ มา เรารู้สไตล์ของเขาเราก็มีชัยไปเกินครึ่งนะครับถ้าเรารู้วิธีการรับมือนะครับ เอาละตัดมาได้อีกแล้วครับเรซิ่งเกมมาจังหวะนี้ที่แฮร์ริสันเดี๋ยวขึ้นหน้าไป โอเคสวยมาเควินเดบอยจ่ายมาที่แฟกี้เลยยองเกือบหลุดครับและอลิซานเดอร์อานูจอดเข้ามาก็ไม่ได้แล้วครับแต่ตอนนี้ครับเฮเดอร์สัน จ่ายมา เควินเดบอยจ่ายมาที่แฟกี้เดยองเดยองช้าไปหน่อยครับเดยอง แม่เทนนิสเดอร์นะครับจ่ายมา ซาร่าก็วิ่งไม่ทันเหมือนกันครับจังหวะนี้ แม่ซาร่าเสียดายครับลูกนี้ <laughs> มา เป็นลูกทุ่งของฝั่งเราครับอ้าวแล้วมีการกดจิตเกมครับจังหวะนี้ โอเค นะครับเราจะเอาเฟกกี้ยองไปยืนฝั่งขวาบ้างนะครับสลับกันนะครับ เดี๋ยวก็ ครึ่งหลังก็จะไปยืนฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคน มาชมเกมกันต่อครับหลังจากหยุดเกมไป2 ชั่วโมงครับเราหยุดไปหน่อยนะครับ <laughs> จ่ายว่าเฟกกี้เดยอง เดยองย้ายออกสวยเดยองลากยาวๆไปแม่บาเออร์โคตรหนาเลยครับตอนนี้เอ้าแล้วบาเออร์จ่าย <laughs> บาเออร์จ่าย เฮียอุตส่าห์บอกว่าแม่ออกแล้วนะแต่ก็ <laughs> เฮ้ยเหี้ยยังไงสัตว์ มา คีวิเดอร์บอยครับจ่ายไปที่เอ้าเฟกกี้เดยองไปไหนวะ สัตว์นี่หรือเปล่าเฟกกี้เดยองโอเคสวย จ่ายไปก่อนครับตอนนี้ที่บิฟิตัวรับและจ่ายมาจังหวะนี้ที่เอเดอร์สันจ่ายไปที่คีวิเดอร์บอยเดอะบอยจะตักเข้าไปไม่ได้แล้วครับ แม่เวเนอร์ครับรอเข้าชาร์จอยู่ครับ แหมฉลับบล็อกเจอเลยนะครับจังหวะนี้ มา เราจะใส่เป็นแฟกกี้เดยองมา อ๋อเฮียเช็ดเด้งว่ะทุกคน <laughs> เช็ดเด้งนะขออภัยนะนะครับเช็ดเด้งนะครับ ตอนนี้แฟกกี้เดยองปาดเข้ามาให้ ไปยังไงอุ้ยไม่ปฏิเวลาเขาไวกว่าตอนนี้เอาละไปเก็บสวนกลับของเขาทีมเขาก็สวนยากเหมือนกันปสไตล์โพซิชั่นเกมก็เดิน โอ้เรากดเกมใส่เขารัวๆเลยครับตอนนี้โอเคตกส้นมาเดยองแทงไปโอ้แทงผิดตัวครับโอ้โหมันจะแทงให้ อูบามียองครับโอ้โหเกมไอ้เหี้ยผมแทงติ้วบาร์นะเมื่อกี้อ่ะโอ้โห โอ้แม่งพลาดว่ะทุกคน เวเนอร์จ่ายมาเฟกกี้เดยองจ่ายไปที่เอเดสันเอเดสันขอปั่นลูกนี้เอาลอดดากเฉยเลยครับโอ้โห เอเดสันได้ปั่นกับลูกนี้ ลอดดากกองหลังก็เจอเลยครับ เดยองครับไหลไปให้ครับ เดยองนะก็เป็นมิดฟิลด์พูดถึงเดยองหน่อยนะครับเดยองนะก็จะเป็นมิดฟิลด์ประเภท มันสมองนะประสมองตัดเกมซะมากกว่านะแล้วก็เป็นตัวแบบ จ่ายบอลบอลสั้นบอลยาวนะครับ ก็ อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ สไตล์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะสไตล์ crossover turn หรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนก็ไปหาดูเองนะครับผมก็มารีวิวมั่วๆซั่วๆนะครับ <laughs> นะครับโอเคฟิกเกอร์ยองแทงมาจังหวะนี้ คิวิเดบอยครับแม่ช้าไปหน่อยครับเอาแล้วจบเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกแล้วครับจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาจรวดลงมาแล้วกันนะจังหวะนี้เอาคิริยัตเอปเป้ลงมาแทนติโมเวเนอร์ที่ไม่มีบทบาทนะครับแล้วก็สลับเอาเฟกิเดยองครับไปยืนฝั่งซ้ายเช่นเดิมครับเพื่อจะให้แบบ ด้านในก็ล็อกเข้าเท้าขวาแล้วจะได้จ่ายง่ายๆนะครับไม่ต้องแบบไปรอคอร์สริมเส้นนะ มา เปียแอบริกโอบาปิยองครับตอนนี้จ่ายมาที่แฟกกี้เดยองขอยกหน่อยดีจังหวะนี้ได้หรือเปล่าครับไม่ได้แล้วแม่ติดปัตทาเนลิครับ แล้วก็ขึ้นเก็บมาเอ้าแล้วก็ขึ้นเกมไม่ดีเอ้าแล้วตอนนี้ชุลมุนชุลเกครับเอ้าแล้วผมจ่ายพลาดแล้วตอนนี้โอ้โหชุลมุนหมดแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ทีนี้ก็จะขึ้นเกมมาครับมาร์ตินิส จะมาที่เควินเดอะบอย เดอะบอยแทงมาที่มาร์ตินิสก็ไม่ได้แล้วครับเอ้าแล้วโอ้โหดิอาร์ไปพลาดครับตอนนี้ลุยดิอาร์แม่งดูไปดิอาร์ไปพลาดแล้วเมื่อกี้แม่เกือบดูนะไปเอปเป้เอาไปเอปเป้ดิแฟกกี้เดยองมาจะเวกไม่ได้แล้วแม่เขาจะขึ้นเกมมาจังหวะนี้ ที่เปโร ควิดบอยเฮ้ย เกมในครึ่งหลังเขาดีขึ้นว่ะทุกคนเฮ้ย ดูดิหนังคนละม้วนเลยอ่ะ ดูดิเควินเดอบอยโอเคเราทำมาได้ดูดิเขาทำมาได้อีกแล้วเฮ้ย ครึ่งหลังมาหนังคนละม้วนเลยว่ะทุกคนเฮ้ยมาร์ติเนสจิกลูกนี้โอ้โหติเซฟติเคีย โอ้โหครึ่งหลังมาหนังคนละม้วนนะทุกคน อุ้ย แล้วเขาทำบอลได้อีกแล้วตอนนี้ เปโรจ่ายมาที่มาร์ติเนสจะจ่ายมาดูคาร์ลอสจิงลูกนี้โอ้โหชนคานเฮ้ยครึ่งหลังมาหนังคนละม้วนว่ะทุกคนเคลียร์ไปก่อน สวย จ่ายไป โอบา โอเคเอปเป้ จ่ายมาที่เอเดอร์สันจังหวะนี้จะยกเข้าไปไม่ได้ทุกคนเฮ้ยเกมครึ่งหลังเขาดีขึ้นเลยว่ะทุกคน เฮีย ไม่ต้องโฟกัสเลยเฟกกี้เดยองอ่ะโฟกัสเกมในครึ่งหลังของเขาดีกว่าเฮีย แต่นี้ครับอูวิราทันอีกครับดูดิ คิวดบอย วิราแทงยาวๆมาโอ้โหมาติเนสหลุดเซตยิงโอ้โหเดเกียเขา super save เช่นกันครับ อุ้ยเฮ้ย แม่เกมนี้ครึ่งหลังเขาดูดีขึ้นเลยนะครับแม่ไม่รู้สลับตำแหน่งหน่อยหรือว่าสลับแผนยังไงนะ เฮ้ยเกมนี้ครึ่งหลังดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้อเลสซานเดอร์อาโนจะปาดเข้ามาจังหวะนี้ได้โขกหรือเปล่าโอ้โหดีครับ แม่กองหลังจะเลี้ยงบอลเข้าประตูครับหลวงพ่อเดียวว่าใจเย็นๆกูขอเคลียร์ก่อนได้ไหม <laughs> โอเคมาแต่เดลิครับ จะมาเดอะบอย เดลิส จ้ะโอเคตัดมาได้คือบอยไม่ได้ว่ะเฮ้ยทีมเขาดูดีขึ้นเลยว่ะข้างหลังอ่ะโอเคฟันได้สวยโอเคจ่ายไป สวยไปเดยองกระชากหน่อยเดยองจ่ายไปไม่ได้ว่ะ แล้วก็จะขึ้นเกมมาอีกเลยครับโอ้โหครึ่งหลังเขาดีสัตว์เลยว่ะทุกคนโอเคแต่มันได้สวยอยู่อาราบาจะไปโอ้โหอาราบาไปพลาดจังหวะนี้ครับมาร์ติเนสยังไง ผมเรียกประตูมาพลาด แหม จะมา ไม่ได้อีกครับดูดิเขาจับบอลได้อีกแล้วอ่ะเอ้ยครึ่งหลังเกมดูดีสัตว์เลยว่ะทีมเขาอ่ะเชี่ยแม่งมาว่ะ โอเคไปเราส่วนขึ้นไปบ้างนะตอนนี้เพื่อกดดันเกมรับเขาบ้างนะไม่งั้นเราจะเป็นไก่อ่อนให้เขากดอยู่ฝ่ายเดียวนะและโอบามิยองนี่ไปหน่อยครับแม่เอปเป้ยังไม่พร้อมครับเดี๋ยวจะขึ้นเกมมาอีกแล้วครับทีมเขาครับโอ้โห มาร์ติเนสจะมาลูดิอาส แม่ยังมีฟันได้มารองอยู่ครับฟันได้ยกไปจากนี้ถึงหรือเปล่าครับ มีเอปเป้มาเชื่อมเดอะบอยยังไงเดอะบอยได้อยู่จะไปโอบา ไม่ได้แล้วแม่นี่ก็ตับบอลได้แล้วเอ้าแล้วไปจ่ายยัดกันเอง <laughs> แม่จ่ายยัดกันเองเฉยครับตอนนี้ เพื่อนบอกกูผิดอะไรมึงก็บอกตรงๆก็ได้ไม่ต้องมาเตะยัดกู <laughs> ทีนี้โอเคครับเฟกกี้เดยองจ่ายมาเล็บหมาแล้วครับจังหวะนี้โอบาเมยองจ่ายไปที่เฟกกี้เดยองครับแม่ชื่อคล้ายๆกันเลยครับและจังหวะนี้ปาดเข้ามาให้โอบาเมยองแล้วเฮนเดอร์สันโอ้โหประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ลูกนี้ก็ต้องชมโอบา เฟกกี้เดยองเต็มๆครับโอ้โหปาดเข้ามาครับในโอบาเมยองชาร์จลูกนี้แต่ติดเซฟครับ แม่ติดเซฟแล้วก็มีเฮเดอร์สันครับสอดขึ้นมาทำประตูได้เลยนะลูกนี้ โอ้โหอ้าวแล้วจบเวลาการแข่งขันเอาเป็นว่าที่ผมชนะด้วยสกอร์2-0แล้วครับ โอ้โหวันนี้เฟกิเดยองครับ ถึงจะแบบดูแบบไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญนะผมว่านะ แต่สำหรับผมนะผมดูนะแบบ การตัดบอลของเขาอาจจะคลิปนี้อาจจะดูแบบ ยังไงอะดูแบบ ไม่เต็มยังไงไม่รู้นะแต่ว่าการวางบอลของเขาก็ยังสุดยอดนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็มารีวิวแล้วนะสำหรับเฟกกี้เดยองนะครับก็ขอทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อๆไปนะ บอกคือ ผมอยากได้ยอดกดติดตามยอดแชร์ที่สุดแล้วนะก็ทุกคนช่วยตามให้หน่อยนะคนที่เข้ามาดูนะช่วยตามให้หน่อยนะ แชร์ไปสัก 2-3 วันก็ได้แล้วก็ค่อยลบนะให้เขารู้หน่อยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ